สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ สุผู้สุคนนะครับพี่น้องครับ สิพามาเบิงภาพนำโชคลาภนะครับแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เด้อ หลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องผม นะครับพอกันคลิปนี้ 11 นาฬิกาพอดีพอดีเนาะของวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 พี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางหลายสำนักหลายอาจารย์ในคลิปนี้เนาะเป็น EP ที่5นะครับสำหรับวันนี้ก็ได้ที่พลาดบ่ได้พี่น้องครับ สิพามาเบิ่งข้อมูลแนวทางจากอาจารย์รัชนกมีโชคเด้อ นะครับรวบรวมมาไว้ในนี่ละนะครับทั้งแต้มล่างเพิ่นนะครับทั้งหน่วยล่างเพิ่น นะครับชุดเน้นล่างพร้อมเด้นะครับเพิ่นเน้นมาแล้วพี่น้องครับ แล้วก็มีดับล่างนำนะครับพี่น้องรวบรวมมาไว้ในนี่เนาะนะครับ และก็สิพามาเบิ่งของอาจารย์รัชนกนะครับซึ่งเพิ่นตรงกันชนกันครับ อาจารย์ดังนะครับอาจารย์ดังท่านนี้นี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ชุดเต็มเพิ่นล่างตรงๆเพิ่นนี่ เข้ามาตลอดว่าซั่นต่อไปบอกก็เว้าเถอะเนาะนะครับเข้าหลายที่สุดนะครับลดนี่น้อยมากเลย นะครับงวดนี้เพิ่นตรงกันเด้นะครับตรงกันกับของอาจารย์รัชนกมีโชคนี่ล่ะ งวดก่อนหน้านั้น บ่ตรงเนาะนะครับก็ปรากฏว่าของอาจารย์รัชนกนี่มาตั้งแต่หน่วย1 91เนาะตัวของอาจารย์ท่านนั้นเพิ่นมาเด้นะครับ วันนี้เพิ่นตรงกันก็แห่งสิคักพี่น้องครับ ตรงกันหางใดนั่นก็บ่ควรสิพลาดเด้อ เป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อ แต้มล่างเพิ่นใบนี้ให้พี่น้องเบิ่งเลยล่ะในคลิปก่อนหน้านั้นเนาะนะครับ ก็สิแต้มเพิ่นก็1พี่น้องครับ1กับ9เด้อนะครับ1นี่ก็9229 0110 8338 7447 6556นี่ล่ะนะครับแต้ม1ก็ได้เนาะ9นี่ก็สิมี6336 4554 1881 7227และก็0990นะครับอันนี้คือเด่นๆของเพิ่นเด้อนะครับ แต้ม1กับแต้มเก้าล่างของอาจารย์รัชนกมีโชค นะครับ เอาเดี๋ยวจังไปเบิ่งหน่วยล่างเน้นล่างเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิงเริ่มต้นกันที่ข้อมูลของอาจารย์พี่สากลนะครับอาจารย์พี่เพิ่นแบ่งปันมาทั้งเทิง42 47 62และก็67เด้อนะครับทั้งลุ่มนี่80 85 93กับ94พี่น้องครับข้อมูลแนวทางของ อาจารย์พีนะครับ ตามมาด้วยข้อมูลจาก อาจารย์แอดต้นสน พี่น้องผมนะครับ16กรกฎาคม อันนี้เป็นชุด อุ่นเครื่องเพิ่นมาสั่นนะครับเด่นล่างนี่5กับ0เนาะเพิ่นจับคู่51 52 50กับ70นะครับข้อมูลแนวทางของแอดต้นสนโอ้ยที่แดงไปตอบคอมเมนต์เนาะเมื่อเช้านี้นะครับก่อนที่จะเฮ็ดคลิปนี้ก็ได้ พี่น้องท่านหนึ่งเพิ่นว่า คันสิให้ดีนั่นอย่าสะเอาหน้าเจ้าของมาแผ่แว่ไปมุมจอจังซี่สิดีกว่าเพิ่นว่าจังซั่นเด้ ที่แดงก็โอ้ยเนาะจักสิว่าจังไดนะครับก็ช่องเจ้าของเนาะก็ให้ออกนำแหน่เห็นมาก็ได้ก็อุตส่าห์เอาเจ้าของไว้น้อยๆหิมจอละเด้ นะครับ ย่านมันนี่ล่ะนะครับย่านมันขีนหูกินตาพี่น้องผู้ลางคนเนาะ แต่ว่าก็พยายามเอาไว้มุมจอล่ะจังซี่ล่ะพี่น้องให้น้อยที่สุดนะครับเอาเป็นว่าที่แดงก็สิเฮ็ดเจ้าของให้น้อยลงกว่าเก่าเด้อนะครับก็ต้องกราบประทาน อภัยหลายๆนะครับสำหรับผู้ขีนหูขีนตาก็ได้เนาะโอ้ยเนาะจักสิว่าจังได ตามมาด้วยอันนี้เป็นโค้งวัดดวงของกุงจ่าพี่น้องผมนะครับ901เด้อทางเทิงเพิ่นนะครับ901เด้อ3ตัวหางเดียวนะครับแล้วก็ทางลุมเพิ่นนี่02พี่น้องครับ โค้งวัดดวงข้อมูลแนวทางของ กุ้งจ้า ใบนี้เป็นแนวทางข้างบนของยายหมูอ้วนนะครับเพิ่นว่าวิ่งออกกำลังกายนี่7เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นจับ3ตัวเบิดนะครับทั้ง6หาง067 074 077 967 974แล้วก็977เด้อพี่น้องเด้อ2ตัวนี้ก็สิมี67 74 77นี่ล่ะนะครับหลักร้อยเพิ่นเอา0กับ9ใส่ ข้อมูลแนวทางข้างบนของยายหมูอ้วนนะครับ ใบนี้เป็นของแอดแม่ใบบุญ พี่น้องผม579 418 024 34 56กับ78นะครับเพิ่นว่าเด่น8คันสินั่นก็18เด้อว่าซั่นเอาไว้แหน่จักหน่อยเพิ่นว่านะครับ ข้อมูลแนวทางของแอดแม่ใบบุญนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณแม่นะครับให้พาพี่พาน้องมีโชคมีลาภเด้อ พี่น้องครับทิดแดงสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทาง3ตัวของอาจารย์ยืนเนาะนะครับ ก็สิมี459 559 759 859นะครับแล้วก็406 506 706และ806นะครับ3ตัวทั้งเทิงเพิ่น เท่าที่เบิ่งนี่ก็2ตัวก็สิมี59กับ06นี่ละเนาะนะครับ อันนี้คือ3ตัวเพิ่น นะครับ ในนี่เพิ่นตัดลงเหลือหางเดียวนั่นก็คือ406เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นว่าสรุปเน้นมากครับ406ว่าซั่น3ตัว406ก็แสดงว่า2ตัวนี้ก็สิเป็นอื่นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนอกจาก06พี่น้องครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์ยืนเด้อ มักน้ำเพิ่นก็จะสะบักใดบักนั้นเลยเด้อพี่น้องนะครับคันมันขึ้นมัก06เด้ กับ60น้ำแน่สนอกที่แดงว่านั่นคันมันขึ้นมักก็ได้เนาะ หรือแม่นคันสิให้รอบครอบก็นั่นนี่6กับ9นี่เพิ่นเป็นอันเดียวกันเนาะต้องอวยเป็น9009นำ กันไว้แน่ก็น่าสิดีนะครับอันนี้พูดสำหรับว่าผู้เพิ่นมักดอกนะครับบ่มักก็ ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ข้อมูลแนวทางใบนี้ค้นข้อหวยนะครับพี่น้องครับเป็นทางเทิงเพิ่นตัวละนะครับ244 544 744 524 224 324และก็724เด้อนะครับข้อมูลแนวทางจากคนข้อหวย ของอาจารย์เอกเมืองยานะครับอันนี้เพิ่นว่าสายไต่ว่าสั่นพี่น้องครับสายไต่นี่ก็เป็นทางลุมเนาะ นะครับ เด่นกมูนี่62นะครับร่องนี่42 60 61 30กับ64พี่น้องครับเด่น6เด้อนะครับมี64พร้อมเนาะ64 46งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นออกมาเป็นทางเทิงเด้ นะครับงวดนี้ก็นี่ละอาจารย์เอกเมืองยาเพิ่นให้เป็น64ทางลุมนะครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของแอดพัดนะครับ เน้น9พี่น้อง694นะครับ3ตัว694เด้อ กับเพิ่นก็ตัดออก94 96กับ46นำนะครับ46นี่เลขตัวเก่าได้พี่น้อง บ่ว่าเก่าบ่ว่าใหม่ก็มีโอกาสมาได้ซ้ำๆกันเนาะนะครับโอ้ในนี่เป็นเลขแท่นกันแล้วตัวนี้นะครับ6กับ9นี่ก็ได้ นะครับข้อมูลแนวทางของแอดพัดนะครับ เอาบัดที่นี้ที่แดงสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับ ก็รวบรวมมาไว้ในคลิปนี้เนาะนะครับเพื่อให้ข้อมูลที่พี่น้องผู้เพิ่นตามอาจารย์รัชนกนี่สิบ่ได้กระจัดกระจายซั่นเด้ เพิ่นว่าจังซี่ใบนี้เพิ่นว่า สรุปดับล่างเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ก็สิมีประมาณนี้แหละนะครับดับล่างนี่มี8นะครับมี9นะครับ มี0มี1นะครับ มี4แล้วก็มี5เด้อนะครับอันนี้นะครับ สำหรับงวดนี้ละ16กรกฎาคม68นะครับพี่น้องครับ ดับล่าง110งวดเนาะนะครับ ก็ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะครับนี่คือเพิ่นว่าดับเด้นะครับตามสูตรของเพิ่นว่าซั่นต่อไปพี่น้อง มี8มี9มี0มี1มี4มี5นะครับ แดงขออนุญาตเอามาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับ แล้วก็ถัดมานี่ก็สิเป็นที่เพิ่น ให้มาเนาะเป็นหลักหน่วยนะครับพี่น้องครับ อยู่ในนี้เพิ่นว่าสรุปดับล่างว่าซั่นมี1พร้อมแต่ว่า สูตรนี้เพิ่นว่า นี่พี่น้องครับ หน่วยล่างเด้อหน่วยล่างตัวเดียวพี่น้องผมหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ2พี่น้องครับนี่2เด้อนะครับ หน่วยล่างตัวเดียวนี่2พี่น้องผม อันนี้คือหน่วยล่างเพิ่น งวดที่ผ่านมานี่ก็1นะครับ1ก็ปรากฏว่ามาผ่านเนาะนะครับ อันนี้เป็นหน่วยล่างนะครับที่เพิ่นให้มา วันนี้2เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจับคู่จังซี่บาดตอนนี้นะครับ เพิ่นจับคู่ให้4คู่ มี72มี74มี92แล้วก็มี94พี่น้องครับมี72 74 92แล้วก็94เด้อเท่าที่เบิ่งนี่เพิ่นก็เน้นให้72กับ92นี่ล่ะเพราะว่า เพิ่นนั่นหน่วย2เนาะนะครับให้2มาเป็นหลักหน่วยนะครับ สูตรนั้นเพิ่นกับหลักหน่วยเพิ่นนี่ก็คิวเด้นะครับ2นั่นก็ได้เนาะเท่าที่พี่น้องเห็นนั่นก็ หลายงวดอยู่นะครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็1ก็มา91นะครับแต่ว่าที่แดงเบิ่งแล้วนี่ งวดนี้72กับ92นี่บ่ตรงเลยพี่น้องครับบ่ตรงกับอาจารย์ดังเนาะอาจารย์ดังท่านนั้นเพิ่นให้เป็นชุดเต็มรางมาตรงๆ25หางพี่น้อง นะครับ25หางนั้นมีอยู่หางหนึ่งนะครับที่ตรงกับอาจารย์รัชนกมีโชค หางนั้นก็คือนะครับพี่น้องครับ74พี่น้องนะครับ74นี่ตรงกันเด้อนะครับ เพราะว่าอาจารย์ท่านนั้นนี่เพิ่นให้มานั่นเป็นล่างตรงชุดเต็ม25หางซึ่งเพิ่นก็ได้ยิ้มในหัวมาตลอดนะครับเท่าที่แดงซ่อมมานี่เด้ นะครับงวดนี้ตรงกับอาจารย์รัชนกที่74นะครับพี่น้องครับ94เพิ่นบ่มีนะครับอาจารย์ท่านนั้นนะครับมีแต่49นะครับ47เพิ่นก็มีนะครับตรงกันอยู่ นี่แหละนะครับ74หางเดียวนะครับที่ตรงกันนะครับเพราะว่าเพิ่นให้ตัวตรงเนาะของเพิ่นมี47มี49แล้วก็มี74นะครับ74ตรงกันพี่น้องครับ ตรงกันชนกันกับอาจารย์ดังเนาะนะครับชุด25ชุดล่างของเพิ่นบ่ต้องกลับนะแม่นะครับซึ่งเพิ่นในหัววังหันกะ91นะครับวังหันก็ได้ตรงๆนะครับก้อนพุ่นกะ06บ่นะครับ นี่ละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทิดแดงเบิ่งแล้วนี่ เป็นแต่พิจารณาแห้ง ก็คือ74นี่แหละนะครับเพราะว่าเพิ่นตรงกันนะ นะครับส่วนว่า72กับ92นี่ตามสูตรที่อาจารย์รัชนกมีโชคที่เพิ่นให้เน้นหางนี้เด้อนะครับ อันนี้ก็ ขออนุญาตเอามาบอกสู่พี่น้องฟังกันละกันเนาะนะครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ รัชนกมีโชคพี่น้องผม ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อนะครับทุกๆรูปภาพเนาะเพื่อแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ